สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามา ซื้อต้นไม้นะคะไดโนเสาร์พันไม้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้พามาชมต้นตะบองเพชรนะคะ กำลังออกดอกงามนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เอ่อเสียงรถก็จะดังไปหน่อยนะคะเพราะว่าอยู่ติดถนน ติดถนนใหญ่นะคะทุกคน มาดูต้นนี้นะคะกำลังออกดอกเลยค่ะ กำลังจะออกดอกนะคะ กำลังจะขยายพันธุ์ก็มีเยอะกำลังจะ แตก ยอด สวยงามมากค่ะ พาดู พันธุ์นี่ค่ะ โอ้สวย สวยงามค่ะ อยู่บนห้องด้านบนนะคะนี่ค่ะ เจอต้นเล็กๆกำลังจะออกดอก นี่ค่ะ สวยงามมาก อ่ามีเจอ ไอ้ใส่แก้วด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ อืม มีต้นลายๆด้วย ต้นนี้ไม่มีชื่อปักนะคะ พาเพื่อนๆมาดู สองต้นนี้ก็คือ สวยนะคะอ้วน ต้นอ้วนต้นอวบสวยค่ะทุกคน เรามาดูกันค่ะเพื่อนๆ ดูตะบองเพชรให้จุใจเลย เพื่อนๆนี่มันมี มันมีตะบองเพชรนะคะลายเหมือนตุ๊กแกเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะลายเขาเหมือนตุ๊กแก ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่กำลังจะออกดอกเลย มาดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะสวยงามไหมคะ มีแต่ต้นงามๆเลย สองต้นนี้ก็คือ สวยนะคะอ้วน ต้นอ้วนต้นอวบสวยค่ะทุกคน เรามาดูกันค่ะเพื่อนๆ ดูตะบองเพชรให้จุใจเลย เพื่อนๆนี่มันมี มันมีตะบองเพชรนะคะลายเหมือนตุ๊กแกเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะลายเขาเหมือนตุ๊กแก ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่กำลังจะออกดอกเลย มาดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะสวยงามไหมคะ มีแต่ต้นงามๆเลย